ตอนนี้ผมมี ruby อยู่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ ruby แล้วก็มีกุญแจเหลืออีก สองพัน เลยนะคุณผู้ชม รวมถึงผมเนี่ยเก็บรวบรวมพวกตั๋วสุ่มไว้ด้วยนะคุณผู้ชม เก้าสิบสอง ตั๋วนะฮะ พร้อมสุ่มแล้วครับคุณผู้ชม เกมนี้มันก็อัปเดตแล้วนะ ตัวละครในตู้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชม มีตู้เรียกต้อนรับจันเพนมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็สุ่มตัวละครคางุระนั่นเองนะคุณผู้ชม เด็กหญิงผู้ถูกเลือก ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่ว่าแทโอเราเนี่ยจะไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นผมคิดว่าผมจะสุ่มส่งท้ายตัวละครตัวนี้สักหน่อยละกันนะ เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน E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  Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ สิบ ครั้งแรก ลองดูเป็นไง อ่ะ เงียบหน่อย ตัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่เทโอ ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรดิฮะ เปิดมาเลย ตัวอะไรวะเนี่ย
Did you really expect me to show you any mercy?
โอเค ผมได้มาเป็นตัวละครตัวนี้นะฮะ ปาสคาวนะคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยผมเห็นเต็ม TikTok เลยนะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เก่งใน dungeon พัฒนานะ ดีน่าจะใช้งานได้เลยแหละตัวนี้ ส่วนตัวนี้ครีโอด้วยฮะ เปิดทั้งหมดไปเลย สุ่มต่ออีกสิบครั้งนะฮะ ข้ามไปเลยโห เฮ้ย อีกหนึ่งตัวแหละเงียบเงียบเงียบไหมเฮ้ย แทโอครับคุณผู้ชม กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแทโอผมก็จะเป็น ซี สี่ แล้วนะคุณผู้ชม อย่างตึง สุ่มตั๋วกับตู้นี้ก่อนละกันนะ มีอยู่ ห้าสิบสอง ตั๋วนะฮะ สุ่มก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม list ที่เลือกเนี่ยผมเลือกไว้ประมาณนี้นะ อ่า ตามนี้ก็จัดเลยละกันนะครับ สิบ ครั้งแรก ข้ามไปเลยแอนิเมชันเกลือนะฮะ เรียกอีก เกลือ เปิดไปเลยนะฮะ ไปอีก เกลือ <laughs> เกลืออีกแล้วนะฮะ เฟิงเหยียนเหมือนเดิม โห ข้าม cutscene แล้วเกลือแหละ ใช่เลยวะคุณผู้ชม อ่า รอบนี้ตัวตำนานมาหนึ่งตัวนะฮะ ผมจะเปิดจากตัวแบบนี้ก่อนละกันนะ ได้มาเป็นโซอี้เนี่ยครับคุณผู้ชม อันนี้ล่ะ double โซอี้ เปิดทั้งหมดเลยละกันครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เฮ้โอ้ของดีตัวนี้ เป็นตัวใน list ที่เราเลือกนะคุณผู้ชมรีแน่นะฮะตัวฮิวที่ดีมากนะครับไปต่อเลย เอาให้หมดเกลือต่อครับเฟิงเหยียนโอ้โหมารัวๆน่าจะอัพซีได้เยอะมากรอบนี้เปิดไปอีกเกลือครับเปิดไปอีกสวยสุดท้ายครับคุณผู้ชมสิบครั้งนะฮะโอ้โหแต่ก็เกลืออยู่ดีครับคุณผู้ชมได้ตัวแบบนี้มาเยอะมากๆเลยนะฮะสุ่มส่งท้ายตัวนี้ดีหรือไม่ถ้าได้สองตัวเนี่ยมันจะเป็น ซี หก นะแต่ถ้าไม่ได้สองตัวก็เค็มไปนะคุณผู้ชมสุ่มเลย สิบครั้งแรกเกลือแดกได้เอเรียลมาไปต่อครับสิบครั้งที่สองเกลือแดกเหมือนเดิม โอ้แต่ได้ตัวใหม่มานะคุณผู้ชมลีนะฮะยังดีเนาะ อันนี้เกลือครับไปต่อเกลือครับ ลูซี่สิบครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมรอบนี้ โอเคตามนั้นเกลือก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ตามนะครับแม้ว่าตู้แทโอจะออกไปแล้วแต่ว่าการันตีเนี่ยมันก็จะมาคางุระด้วยฉะนั้นไม่เป็นไรครับส่วนเรื่องกิจกรรมนะครับณตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เช็คชื่อเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเป็นวันที่สองนะครับณตอนนี้แล้วก็มีเช็คชื่อจันเพนด้วยจะได้ของประมาณนี้ของดีมากนะฮะแล้วก็จะมี mission ต้อนรับจันเพนด้วยนะครับก็ทำภารกิจตามนี้นะคุณผู้ชมใช้กล่องพระจันทร์เสี้ยวอันนี้หาจากไหนเนี่ยโอ้อันนี้นะฮะไม่รู้ได้จากไหนนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันมันได้มานะเปิดมันก็จะได้กุญแจเนาะเจ๋งเลยส่วนในนี้กล่องวัตถุดิบได้จากไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เลยนะแต่ว่าก็ดีครับคุณผู้ชมเอาไว้เลื่อนตัวละครนะครับส่วนในนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาคางูระนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เอาตัวละครคางูระเนี่ยมาอัปเกรดนะครับ mission คะแนนอันนี้เหมือนเดิมครับเฮ้ยผมได้อันสุดท้ายแล้วนี่เฮ้ยหกดาวเลยแหละตัวหกดาวนะฮะก็น่าจะเปิดได้หกดาวเลยเนาะส่วนกิจกรรมอื่นก็ประมาณนี้เช็คชื่อรายวันเนี่ยก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมเช็คชื่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้ตัวดีๆเองนะฮะเกมมันไม่ได้ใจร้ายมากแต่ก็เกลือมากนะฮะไอเทมใช้งานเปิดเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมโอ้ได้จินมาจินนี่คือใช้งานได้นะคุณผู้ชมก็เก็บไปเลยนะฮะส่วนห้องงานฝีมือเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เข้ามาดูเลยแต่ว่ามันจะมีของดีอยู่มีรวมแล้วก็หมากรุกเซน่าเดี๋ยวดูในเมนูรวมก่อนละกันรวมก็คือเราสามารถเอาตัวละครมาเอ่อมาย่อยได้นะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวละครตัวนี้สมมุติว่าผมจะอัปเกรดสนิปเปอร์นะครับเราก็สามารถเอามาใส่ได้แต่ว่าผมอยากอัปเกรดคารอนมากกว่าเราก็จะได้ตัวคารอนมาไงเออยัดไปเลยแค่นี้ เห็นไหมได้คารอนมาเลยนะครับแค่นี้อยากได้ยูอีก็ยัดเข้าไปปึ๊บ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 นี่มันก็จะได้ยูอีมา อยากได้แบ็กโรดนะฮะอัปเกรดก็ยัดเข้าไป อยากได้ตัวไหนก็ยัดยัดไปนะคุณผู้ชมแล้วก็หมากรุกเซน่านี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นไงนะคุณผู้ชมกรุณาเลือกอัศวินปรารถนาผมอยากได้บิสกิตอยากได้สุดในตอนนี้อ่ะกดสำเร็จไปเลยแล้วก็ต้องเล่นหมากรุกเลยเล่นไงวะเนี่ยหมากรุกต้องการทำการสุ่มหนึ่งครั้งของวันนี้หรือไม่ก็ต้องเสียนะครับอ๋อก็คือสุ่มโอ้ได้ตัวนี้แทนนะครับคุณผู้ชมแคตตี้แต่สมมุติว่าเราต้องการสุ่มของวันพรุ่งนี้เลยเนี่ยเราจะต้องเสียห้าสิบ ruby ก็ประมาณนั้นสุ่มฟรีได้วันละครั้งนะครับสุ่มทั้งหมดแปดสิบครั้งก็จะได้มาเป็นตัวละครบิสกิตเลยอ่ะสุ่มไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม อ่าโอ้โหมันมันคุ้มแน่ๆจริงเราเสียโอ้แต่ว่ามันเสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย <laughs> จะคุ้มไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองเสียไปสักเออให้มันเหลือสักพันแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะมันได้ตัวละครคุ้มมากเลยนะ อ่าสีขาวบ้างครับวิวัฒนาการราเชลเราสามารถแลกได้นะครับด้วยการเลือกที่กล่องวัตถุดิบกดใช้ไปห้าสิบอันอ่าตอนนี้ราเชลก็สามารถเลื่อนขั้นเป็นหกดาวได้เร็วนะฮะอัปเกรดไปเลยตัวมันได้ใช้อ่ะคุณผู้ชมก็อัพอัพไปแล้วกันนะฮะ อ่ะบวกห้าแล้วราเชลตอนนี้ก็สุดของมันแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ปาสคาวก็น่าจัดอยู่นะคุณผู้ชมอัพไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมบวกห้าไปแล้ววิวัฒนาการไม่พอนะฮะอันนี้เนี่ยใช้เป็นธาตุน้ำนะคุณผู้ชมระหว่างนี้เนี่ยเรามาดูในโหมด Arena กันบ้างแล้วกันนะตอนนี้โหมด Arena เนี่ยผมอยู่ใน rank Gold นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ก็เคยขึ้นไปถึง rank นี้แล้วนะฮะฉะนั้นของรางวัลเนี่ยแน่นอนว่าผมก็รับไปแล้วเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมเห็นไหมประมาณนี้นะครับอ่ะ let's go ฟาร์มอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ใช่ครับตอนนี้ตรา Arena หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมหมายความว่าเล่นต่อไม่ได้แล้วนะก็ขึ้นมาได้ถึง rank นี้นะฮะแล้วก็น่าจะอัปเกรดได้เร็วมั้งอัศวินเพราะว่าผมเล่น Arena ไปนานมากนะฮะ โอ้โหยังว่ะคุณผู้ชมอยากอัพเลยอ่ะอัพเลยแล้วกันเนาะนี่อัพไปเลยนะฮะปึ๊บ อัปเกรดหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะฮะดาวแต่ละตัวเลื่อนไปโคตรเยอะเลยนะ แต่ว่าอัปเกรด skill เนี่ยก็เหมือนว่าจะอัพได้อยู่นะคุณผู้ชมอัพได้แค่พวกตัว rare นะฮะนี่ตัวพวกนี้อัพได้อยู่อัพใส่ตัวไหนดี sniper ก็น่าอัพนะเพราะว่ามันจะได้แบบยิงแรงขึ้นนะครับแต่ว่ามันได้ skill ที่ต้องการแล้วดิคุณผู้ชมอัพอีวานก็น่าสนใจนะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ passive เลยนะฮะก็คือเป็นเพิ่มพลังป้องกันนะคุณผู้ชมแบ็กโรดก็น่าสนแบ็กโรดละกันนะอ่ะจะได้อะไรเอ่ย โอเคได้โจมตีปกติเกลือนะฮะประมาณนั้นแต่ก็ตีแรงขึ้นนิดนึงนะคุณผู้ชมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิวัฒนาการมีรีน่าที่น่าอัปเกรดเอามาใช้งานอยู่นะอ่ะอัพอัพไปก่อนละกันนะ เป็นบวกห้านะครับวิวัฒนาการได้เลยด้วยนะฮะเลื่อนขั้นไปก่อนนะครับตัวนี้ ได้ใช้ชัวร์นะอัพต่อบวกห้าวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งไม่ได้นะฮะก็ขาดเป็นเดิมนะคุณผู้ชมนี่ธาตุน้ำโอ้โหด่านแรกเลย จะไม่เคยเล่นเลยนะครับด่านธาตุอันนี้ ยิง โป๊ะ แตกเลยโอเค ไหวอยู่แบบนี้ โอ้โหเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วว่าคุณผู้ชมกับบอสปุกิธาตุน้ำขั้นที่เจ็ดนะฮะ ตุยหมดแล้ว <laughs> ออกได้เลยครับไม่ไหวจริงคุณผู้ชม ยับนะฮะอาจจะเป็นว่าเจนเนี่ยผมยังไม่ได้ปั้นนะคุณผู้ชมก็แค่ใส่ของแล้วก็อัพดาวนะฮะแค่นั้นมันก็เลยยังกะไหนมาดูซิว่าตอนนี้เนี่ยสามารถ อีโว ปาสคาวได้แล้วหรือยังนะคุณผู้ชมน่าจะได้แล้วแหละโอ้โหเหลือเฟือนะ อีโวไปเลยจะเป็นห้าดาวครับตอนนี้ยัง อีโวได้ต่อนะนี่มีอยู่ห้าสิบพอดีแต่ว่าต้องอัปเกรดก่อน บวกห้าเรียบร้อย อีโวต่อนะฮะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเป็นปาสคาวแบบ หก ดาวนะคุณผู้ชม อัปเกรดไปอีก โห โอกาสอัปเกรด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแบบ สาม ดาวไหม ติดไหมเนี่ย บวกห้าติดอยู่นะ อ่า ก็สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมกับตัวละครปาสคาวนะ แล้วก็มาใส่ของให้กับตัวละครปาสคาวเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะเป็นเซตสาย cri นั่นเองนะฮะ อัตรา cri สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูแล้วกันนะคุณผู้ชม ด่านนี้เป็นด่านที่ผมยังไม่ได้ผ่านด้วยนะ ลองดูแล้วกัน ถ้าไหวคือโอเคเลย นี่ครับ บึ้ม ยังไม่ตุยนะฮะ แต่ว่าเลือดลดไปเยอะมากนะ น่าจะไหวอยู่นะ โอ้ มันดี skill ตัวเองได้นี่ว่า น่าจะไหวนะ เลือดปุกิลดเร็วมากนะฮะ โอเค ไหวครับคุณผู้ชม ถือว่าไปได้ไกลกว่าด่านเดิมนะ เพราะว่าปกติด่านแปดเนี่ยผมจะไม่ไหวนะฮะ ลองเอาไปใช้ในด่านอื่นดูแล้วกันนะคุณผู้ชม อย่างเช่น เอ่อ ด่านธาตุดินนะ อ่า ปาร์ตคาวโจมตีครับ โอ้โห <laughs> ทีเดียวเลือดบอสปุกิหินจะหมดเลยนะฮะ โหดมาก เอาเรื่องเลย แล้วก็รี skill ได้นะครับ ยิงได้เรื่อยๆเนาะ อ่า จบ ไหวชิวคุณผู้ชม สบายเลยนะฮะ โอเคผมก็เคลียร์ dungeon พัฒนาไปได้ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม บางด่านก็อาจจะไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าแค่ตัวละครปาสคาวตัวเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ได้นะคุณผู้ชม มันต้องปั้นตัวอื่นด้วยนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้เลยละกันนะฮะ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งฟาร์มอุปกรณ์ไว้เยอะๆจาก raid วัวขั้นที่เจ็ดละกันนะคุณผู้ชม แล้วเราจะมาอัปเกรดทีมลุย story กันต่อดีกว่านะฮะ คลิปนี้ถ้าชอบฝากกันกดไลค์ ชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ใช่ครับ บายละ จู้บ๊ายบายไปละครับ